สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมามาค่ะเพื่อนพี่น้อง Poona ไทยในต่างแดน Poona ไทยในอเมริกาฟลอริดาค่ะเพื่อนๆค่ะ มามื้อนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักค่ะ มาเก็บผักกันเนาะพี่น้องเนาะ อันบักฮุ่งต้นนี้ก็คือสิเป็นกระเทยพี่น้อง เพราะว่ามันบ่เป็นหน่วย แต่ว่าเบิ่งมาต้นนี้มันจับแล้วพี่น้องนี่ มันเริ่มจับหน่วยแล้วนี่ เห็นบ่พี่น้อง บักฮุ่งข่อยจับเป็นหน่วยแล้วเด้อจ้า นี่ มามาสิพามาเก็บ มึงหันข่อยเห็นงู มันแล่นไปไสแล้ว แม่ มันเห็นข่อยพี่น้อง มันยกหัวพ่อว่อพ่อว่อพ่อว่อ มันย้านข่อยตีมัน ข่อยก็บ่ตีดอก ข่อยก็ย้านมันคือกัน มา นี่บัก โอ้ย บักพริก มีบักพริกพร้อมพี่น้องนี่ เออ พอได้เก็บอยู่เด้อบักพริกข่อยนี่ อันบ่งกินมันพี่น้อง เบิ่งแหน่ เพลี้ยกินได้ขนาด เพลี้ยดำๆนั่นพี่น้องนี่ เบิ่งนี่ หว่านถิ่มจั่งซั้นน่ะพี่น้องเอ้ย หว่านพอก็พอได้กินอยู่ ปลูกไว้หลายต้นอยู่เด้อนี่พี่น้อง แต่ว่ามันตาย เพลี้ยกินมัน เพราะเฮาบ่ได้ฉีดยาพี่น้องจ้า บ่ได้ฉีดยาเลย ปลูกถิ่มปลูกทุ่มไว้จั่งซี้ล่ะ ปลูกแบ่งกันกินกับพวกเพลี้ย เห็นบ่นี่ มันก็เริ่มตายแล้วพี่น้องนี่ ต้นนี้เริ่มตายแล้ว คือสิตายแล้วล่ะนี่ เดี๋ยวสิเก็บไปก่อน นี่ นี่ อันหน่วยแดงๆ ไก่มันโลน แดงๆ มันโลนไป เบิ่งพี่น้อง เบิ่งผักข่อยเนี่ยพี่น้อง ป๊าด เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ผักกาดหินบ่เด้อพี่น้องนี่ อันข่อยเก็บไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ นี่พุ้นน่ะ ใบบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เว้ย พุ้นน่ะ โพดโพบักโมบักผักกาดกินหินข่อยพี่น้อง ใบบักใหญ่หนึ่ง ป่นปลาทูไว้พี่น้อง เดี๋ยวจะไปกิน เอากินกับปลาทู เอ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ พี่น้อง อ่อนซ้อนนำข่อยบ่พี่น้อง ปลูกไว้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้พี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเด้พี่น้องเอ้ย ปลูกถิ่มไว้จั่งซั้นล่ะ ก็พอได้กินอยู่ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ข่อยได้กินผักกาดหินพี่น้อง เอาไปคั้นส้มไว้มื้อนั้นได้กระปุกหนึ่ง เพราะว่าอยู่บ้านเขาเจ้าพนักงานที่เขามาทาสีน่ะ เขาเจ้าเหยียบ ก็เลยเก็บไปคั้นส้มพี่น้อง เสียดายมัน เขาเจ้าที่เขาเหยียบเหยียบเหยียบ แต่ว่าอยู่นี่มันบ่ค่อยได้แดดหลาย คืออยู่บ้านข่อย อยู่บ้านข่อยแดดมันหลาย แล้วทีนี้คันมันโดนแดดหลายๆ พี่น้อง มันก็สิเกิด แบบว่ามันบ่ค่อยอ่อนนะ มันสิออกแข็งๆ โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง ผักชี เดี๋ยวสิถอนไปกิน อ่อนซ้อนพี่น้อง ผักชีก็ไป ก็อ่อนซ้อนผักชี มันก็บ่ทันพกเด็กอันนั้นอยู่เด้พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาเก็บ มันบ่ทันแก่แฮง ข่อยปล่อยมันแก่กว่านี้ก่อน ผักชีข่อย เก็บเอาแต่ผักกาดหินนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิไปกินกับป่น มึงเนี่ยบักฮุ่ง อาทิตย์ที่แล้วก็เอาบักฮุ่งมาหว่าน มาหว่านไว้พี่น้อง หามันได้กิน